สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องตาลนะคะ วันนี้น้องตาลพามาอยู่ที่บ้านบ่อแขมนะคะ ก็พามาดูบ้านสไตล์นอร์ดิกชั้นครึ่งนะคะ หลังนี้นะคะ เนื้อที่ สี่สิบแปด ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อย ตารางเมตรนะคะ หลังนี้ขายในราคา สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ก็หลังนี้มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในกันนะคะ แล้วก็จอดรถได้สองคันนะคะ หลังนี้ น้ำไฟเข้าถึงแล้วนะคะ แล้วก็อยู่ในหมู่บ้านที่บ้านเยอะนะคะ ไม่เปี่ยวนะ แล้วก็ใกล้ชายหาดชะอำ ใกล้สถานที่ราชการนะคะ ใกล้ไทยวัสดุ แล้วก็เซเว่นก็อยู่หน้าปากทางนะคะ บ้านนี่อาจจะรกนิดนึงนะ เพราะว่าเจ้าของบ้านเขาสร้างแล้วเขาไม่ได้มาอยู่นะคะ ตรงนี้ก็คือมันเป็นสนามหญ้าได้เราก็ตัดหญ้าให้มันแค่กันนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างบนกันเลยนะคะ เข้ามานี้ก็จะเป็นห้องโถงนะคะ อันนี้ก็เป็นครัวบิ้วเขาทำไว้ให้แล้วนะ มีซิงค์ล้างจานอะไรให้ปกตินะ อย่างนี้ก็ซื้อเฟอร์เข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ เดินตรงมานี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ หนึ่งห้องเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันนะคะ เดินขึ้นบันได จะมีห้องนอนอยู่ทางซ้ายแล้วก็ขวาของเรานะ เดินเข้ามาเลย นี่เป็นห้องนอนแบบนี้เลย มีระเบียงหน้าบ้านด้วยนะคะ หน้าห้องแบบนี้เห็นไหมคะ ติดถนนดำเลยนะ เนี่ยถนนหน้าบ้าน จะเป็นหน้าบ้านเป็นถนนปูนนะคะ แล้วก็ตรงนู้นจะเป็นถนนดำนะ น้ำไฟเข้าถึงข้างบ้านข้างเคียงมีนะคะ วันนี้เลยห้องนี้มีห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้นะคะ ห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องนี้ เป็นกระจกเปิดโล่ง ติดม่านเอานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งนะคะ มาฝั่งนี้ เป็นห้องโถง ก็ห้องเปล่าๆไม่มีห้องน้ำนะคะ ตรงนี้เลย สีขาวเรียบหรู ค่ะ น้องตาลก็ขอฝากบ้านหลังนี้ไว้ด้วยนะคะ บ้านสไตล์นอร์ดิกชั้นครึ่งนะคะ บ้านเลขที่ เจ็ดแปดเก้าทับหนึ่งนะคะ ก็ใครสนใจก็มาดูบ้านจริงๆก่อนได้นะคะ สี่สิบแปด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อย ตารางเมตรนะคะ ราคา สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ก็ติดถนนดำเลยนะคะ ใครสนใจก็ลองมาดูจริงๆก่อนได้นะคะ นี่นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ สองห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ ไปแล้วค่ะ วันนี้น้องตาลต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้น้องตาลด้วย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย